สวัสดีครับ มาตำบักหุ่งนำกันเนาะครับตำบักหุ่งตำเองนะครับ แคบหมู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  นี่กรอบดีอยู่นะครับผม อืมอืมอืมขึ้นมาตัวละน่าเยี่ยมเนาะ อืม อืม สวัสดีครับ อืม อืม ตำเองนะครับ ร้านเปิดแล้วด้วยครับ ร้านตามสั่ง ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ อืม เปิดเลยที่มื้อนี้นะครับ อืม เปิด เฮ็ดกับน้องสาวนะครับผม อืมก็พอได้ขายอยู่ครับในหมู่บ้าน อืม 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 มื้อนี้หนาวเนาะครับ ยามมื้อเช้า หนาวคักอีหลี ตื่นไปตลาดตั้งแต่ตีสี่ตีห้า หนาวแบบสุดยอดเลย สิบห้าองศา อืม ปีนี้ได้รับลมหนาวอยู่ครับ ไคอยู่ <laughs> อืม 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 นัวอีหลีครับ อันนี้ตำเอาเองนะครับตำเองเลย อืม แคบหมูก็กรอบ อืม อือฮึ นี่หมูกรอบนะครับ หมูกรอบอันนี้บ่ทันได้ทอดนะครับ ผมมากินก่อน อืม อืมงาม งามหลายนะครับ อันก็ ขายอาหารแล้ว ครับเลย อืม อืม อืมเฮ็ดบักกอกนี่แซ่บอีหลีเด้อครับ มักนำบักกอก อืม ส้ม ส้มแซ่บนะครับ อืม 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 ขอบคุณน้ำจักหน่อยหนึ่งเนาะครับ อืม อืม ตอนนี้สิบโมงแล้วยังยังอากาศยังดีอยู่เนาะครับ มื้อนี้ มื้อนี้หนาวกว่าซุมื้อ อืม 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 บักหุ่งเนี่ย ปลูกเองเนาะครับเบิ่ง ต้นนี้โอเคอยู่ครับกรอบ อืม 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 ตำเองแซ่บเสย อืม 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 ครับ <chuckles> ชอบกินนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามา บางทีถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายเนาะครับ คาแต่ยาก ยากขายของนะครับ อืมถ่ายแต่อาหารก็ มันบ่ได้ ตั้งเป็นกระดาษกระซ่าไหมครับ มันฟ้าว อืม แล้วก็บ่มีเวลามาตัดต่อนำนะครับ อืม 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 นัวแรงอีหลี อืม คือว่ารถแห้งแหน่บ่ครับ รถขายของเทิง อืม อืม เผ็ดเด้อมื้อนี้ครับ <laughs> ไปกินมาเผ็ด อืม ไปกินมาเผ็ด
ไม่เป็นไรกับบ้านหมด มันเราเป็นหมด
อืม
มันอยู่ที่ป่ามันอยู่
อืม อืมเผ็ดอะ อืม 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 สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากรับชมด้วยครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ